สวัสดีค่ะแม่ปิ๊ก หนูจะมาร้องเพลงค่าน้ำนมให้ปิ๊กฟังนะคะ แม่นี่มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกตารังเมื่อยังนอนเป แม่ เราเฝ้าโอระเห กำลูกน้อยนอนเปไม่ห่างหันเห ไปจนไกล เมื่อเล็กจนโตโอแม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโตโอเล็กจนใหญ่ นี่นั่นนะอะไรไม่ใช่นั่นนะเพราะค่าน้ำนม ควร คิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ แม่จ้าลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมต่างเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมชวนให้ลูกฟัง แต่ เมื่อร้องกลับเป็นเรื่องฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาพเพียรจนสิ้น หยุดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้น พระคุณแม่เอ่ย ขอบคุณค่ะ
อืม
หนูรักแม่นะคะหนูเป็นกำลังใจให้แม่ หนูรักแม่หนูจะ
พูดไปเลย
สวัสดีค่ะ